พระองค์ไปนั่งทากาอยู่หันเพคะนั่งทากาอยู่หัน
เราหนักบ่ได้จริงด้วยกาสอน
ต่อไป เป็นการอ่านประวัติย่อๆก่อนที่จะเข้าสู่หลักประหาร ประวัติย่อๆพอสังเขปของเพชฌฆาต เพชฌฆาตท่านนี้ ขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ ท่านได้ประกอบคุณงามความดี จนเป็นที่นับหน้าถือตาของเพื่อนบ้านและพี่น้องทั่วไป เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ เขาได้กระทำการล่วงละเมิดทางเพศควยแม่มารหนึ่งครั้ง และล่วงละเมิดทางเพศเป็ดแม่ไข่หนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเขาก็ประกอบแต่คุณงามความดี ปัจจุบันอาชีพหลักของเขาก็คือรับเล่นงิ้ว เป็นอาชีพสุดท้ายที่เขาทำ และในวาระนี้ อยากจะบอกว่านรชาติสิบางบาย
กาสอน
มาหลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ขอทุกท่านณที่นี้ยืนขึ้นเพื่อไว้อะไรให้แก่เพชฌฆาตของเราในวินาทีสุดท้ายครับ
กาสอน
บ่เป็นประวัติเพชฌฆาตผู้ใดล่ะเอามาให้ประวัติกาสอน ประวัติกาสอนอ่านบ่ได้ อ่านประวัติมันตะหนีฮอดหาโมงแรงกับว่าได้เผาเพราะว่าผัวมันหลายคน ลูกก็หลายคนล่ำเลี้ยงญาติอยู่นี่บ่ทัวประหารเลย
อย่า
ตายแท้ๆมึง
อย่า อย่าเพชรฆาต เราขอไปก่อน
ตายแล้ว เพชฌฆาตเพชฌฆาต เพชฌฆาต
เสด็จพี่
กาสอน กาสอน
ตาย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 
ถอยออกไป
กาสอนใจเย็นๆกาสอน
มึงมาถอยออกไปแล้วก็ ญาแสนปางตาย กูบอกพวกมึงถอยออกไป
กาสอนใจเย็นๆปล่อยพระองค์เถอะเราสิลดโทษให้เจ้านะเกิงนึง
มึงต้องมาโคกู มึงไม่ต้องมากอมเกียกู
เกียร์ความ
กาสอน มันไม่ยอมตายง่ายๆหรอกเว้ย
อัดใจเย็นๆสักก่อนกา สอน
กาสอน
มีดมันโคบผู้ใดสุกหลังกูเข้าไปบ้างหัน
เสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะ
ใจเย็นๆก่อน
หม่อมฉันรักพระองค์นะเพคะ ไปอยู่กับกาสอนนะเพคะเสด็จ
เป็นหยังจังมาเบิ้งพระองค์ไว้ปล่อยเราออกมาเห็นหยัง
ถอยออกไป กูบอกมึงถอยออกไป ถึงกูสิซัว กูก็หาพระองค์จริง ถ้าผมมึงเข้ามาแล้วก็ ข้าพญาแสนปางตาย
กาสอนถือว่าเราขอลองละกัน
อย่า
หยุดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอีกาสอน
เอาพระองค์เอาพระองค์มา
กาสอน
อี
กายุพีเพคะกายุพีเพคะ
อีทรยศ
กายุพีเพคะ
อีงูพิษ
กายุพีเพคะ
กาสอน
พีเพคะ
มึงคือกัน นั่งลง
ใจเย็นเพคะใจเย็นใจเย็นปลอดภัยแล้วเพคะปลอดภัยแล้ว
อีกาสอน นี่ขนาดมึงไม่ได้ตั้งใจ มึงทำกับกูถึงเพียงนี้เชียวเหรอ
พี่หมอพี่หมอพี่บังคับการสอนเอง
กาสอน
หุบปากมึงเดี๋ยวนี้อีทรยศ
การสอนมันมีทางเลือก
กาสอนละ
เสียเหตุที่กูหักกูไว้ใจมึงทุกสิ่งทุกอย่าง
พี่หมอ
กูทำให้มึงทุกสิ่งทุกอย่าง มึงทรยศกูเพียงนี้เชียวเหรอ
การสอนไม่ได้ทรยศพี่หมอพี่บังคับการสอนเอง
อีงูพิษ มือนี้เป็นมือตายของมึงเลย
อย่าพี่หมอ
มึงไม่ต้องเว่าอีหยังหลาย
พี่หมออย่า
มือนี้เป็นมือตายของมึง
กาสอน
มึงจง เตรียมตัวตายซะเถอะอีกาสอน
กาสอน
ขามก่อน
กาสอน
มันสิแล่นนี้ไปรัดไอ้ไปรัดแท่งไว้คุณรัดแท่งไว้
ที่ของมึง มึงจงเตรียมตัวตายซะเถอะ
อย่าพี่หมอ
มือนี้มันเป็นมือตายของมึงเลย
พี่หมอ
อีทรยศ
การสอนขอร้อง
กาสอน
ตายซะเถอะ
แม่มึง ตายภาพสองเลยบัดนี้
กาสอน
เอ๊ะ
กาสอน
นี่ท่านเป็นไผกัน จะมาซอยพระองค์ในท่านเวลา
พระองค์เพคะ
ขอประทานอภัยเถิดพระเจ้าข้าพระองค์
พระองค์เพคะเอาพระองค์ไปขึ้นบัลลังก์เอาพระองค์ไปขึ้นบัลลังก์
หม่อมฉันนี่ก็คือหมอศิลป์ คนที่อีกาสอนมันว่านจางให้หม่อมฉันทำลายทั้งสองพระองค์ณตอนนี้หม่อมฉันในสำนึกผิดแล้วและสำนึกในความเนรคุณของมัน
กาสอน กาสอน
ตอนนี้หม่อมฉันอย่าให้พระองค์โปรดอภัยให้หม่อมฉันด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
เจ้านี่หรือคือหมอสิง
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้าไปรับจ้างเขามา ถือว่าโทษร้ายแรงเช่นกัน แต่ว่า
กา
เจ้าได้ขายอีนางม่านนั้น แล้วก็ได้ซอยพระองค์ไว้ เล่านะสิลดโทษให้เจ้าเกินหนึ่งแต่ว่า ถ้าหากว่าเจ้านั้นจะลดโทษให้ตัวเองทั้งหมดนั้น เจ้าจงทำให้พญาแสนปางนี่กลับคืนมาเช่นเดิม เจ้าสิทำได้หรือบ่
มีวิธีบ่ทาน
จนกับใจอภัยด้วย ถึงเข้าสู่ให้อภัยก่อน
ช่วยด้วยนะท่านช่วยด้วยนะ
อภัยโทษผันพรโทษบ่ได้ลักสร้าง โตกาขาเมือง คอยย้อมผิดทุกเรื่อง เอาใจต่อทางดี กับใจมีคนชม ดังองคุลีเจ้า ประหารคนหลายลอยเพราะลงไล่ใจตาง บัดมาเห็นเอกอ้างพุทโธเจ้ามันสั่งสอนเดนอ การยังค่ายทุกได้ ได้เป็นนออรหัน เฮาคือการทำความดีต่อไปยังดีได้ จงอภัยกันบ้างอย่าถือสาหาโทษโชคสิมีหนอมือหน้า ลุงป้าให้คอยเชียร์ นี่น้อง คือจังสีดอกพระองค์
กาสอนใจเย็น
มีวิธีเดียวที่ให้พระองค์หายเป็นปกตินั่นคือให้พระองค์น่ะดื่มเลือดของสตรีที่มีรักแท้ต่อพระองค์เช่นลูกหรือเมียถึงจะหายขาดจากอาการเช่นนี้พระเจ้าค่ะ
สติที่มีละแท้
ถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะ
ลูกหรือเมีย เอ้า
พระองค์
ทหาร
พระยาค่ะพระองค์
มีอยู่คนเดียวเท่านั้น ที่จะซอยพระองค์ได้
แล้วแม่นไผพระยาค่ะพระองค์
นั่นก็คือพระมเหสีเอื้องฟ้าจังไงล่ะ
ฮะ
เจ้าทั้งสามนั่น รีบไปทูลเชิญ
กาสอน
พระมเหสีเอื้องฟ้ามาเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าพระยาค่ะ
เอาไปด้วยท่านเสียราชนะพระองค์วรวงศ์
กาสอน กาสอน
ว่าจังไหนคุณโจ
ตอนนี้ เสด็จแม่เอียงฟ้าทรงพระเสด็จมาแล้วบอกพะยะค่ะ
กำลังไปทูลเชิญเสด็จคุณโจ
โอ้ยมาบอกให้ผมดีใจดิโอ้ยมาไปเห็นสีเอียงฟ้าถวายบังคมพะยะค่ะเชิญประทับบัลลังก์พะยะค่ะเอ้ย
กาสอน
มาแล้วมาแล้ว
กาสอน
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่
กาสอน
จำม่อมฉันได้บ่เพคะเสด็จพี่
จะมาพี่แล้วที่ละกาสอน
เอื้องฟ้าเพคะเสด็จพี่บ่แม่นกาสอนเพคะเสด็จพี่ ม่อมฉันเอื้องฟ้าเพคะ
เจ้าบ่เป็นกาสอนเจ้า แล้วก็เจ้า มูเจ้า เอากาสอนไปไว้ใส่
พระองค์
เอาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนี้
นั่งลงก่อนเพคะพระองค์
กาสอน โทษหัวของพี่
ป้า นั่งกาสอน
กาสอน
มันเหตุจนถึงเป็นปานนี้เลยติท่าน
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
กาสอน
นี่ท่านวรวงศ์ ท่านพ่อจะมีวิธีรักษาได้จังไหนบ่ท่าน
อันนี้ต้องถามหมอสินพระเจ้าค่ะพระองค์
ไผคือหมอศิลป์
นั่นแหละพระเจ้าค่ะ
กาสอน
ทูลย่าแม่พระเจ้าค่ะ วิธีรักษามันมีอยู่ทางเดียวเท่านั้น
กาสอน
คือต้องให้พระองค์นั้นดื่มเลือดของสตรีที่มีรักแท้ถึงจะหายขาดจากอาการนี้พระเจ้าค่ะ
กาสอน
ทหาร
พระยาคาเผลอ
เอาดาบมา
กาสอน
เอาดาบมาพะนะมาแล
ใจ้บุษ
วใหญ่ย่าแม่เราศูนย์ขันเราเฉียดเราปาดย่างเดียวเนี่ยฟันย่างเดียว
กาสอน โอ้
ย่าแม่เสียวดาบมาอย่างพะยาครับ
เอามากรีดเลือด
เอามากรีดเลือดทหารส่งผ้าขันต้องเลียดอยู่ใส่เอาเนี่ยมาต้องเลียดเร็วๆ
กาสอน
ย่าแม่สิกล้ากรีดอยู่ตีมันสิว่าเก็บตี
กาสอน
เอามาเอามา เอาสูมาเอามาขันไงแถเลียดเราสิบ่เบิดโตตีย่าแม่ขันมาแล้วพะยาครับ
ความหักมีต่ออาย
กาสอน
บอกเคยนายกายเสียน ฉันเป็นเมียผู้คองหลักแต่พระองค์บ่มีสิน
กาสอน กาสอน
ทรนินดินฟ้า เทวดาจงมอง ลำฉันขอน้อมพระจอมธรรม ศาสดาผู้กาจอมแก้วแก่นพิทูล
กาสอน
ลูกจากเอาเลือดล้าง อาทันบาปมันพี ขอให้มีฤทธิ ดังประสงค์วันนี้ ว่าแล้วบายเอาใด พาขันใช้ดวงดา ป่าที่แขนกันไทย โลหิตไหลลังลน น้องพื้นพาสุธา นี่นา
เดียดเดียดในดวงในดวงบินเดียดบินเดียด
ดื่มเถิดเพคะเสด็จพี
ดื่มน้ำเดียดเป็นไดเนาะบัดนี้ดื่มน้ำเดียดแล้ว ขึ้นบ่เนาะ
บุญญาการประทานเท่า
โอ้ยกินปั๊บล่ำได้ปั๊บเลยล่ะสู
เข้าแพ้ปกปักด้วยสัจจะสัญญารัก หมู่มนไทยใด
เป็นนาสีมันเมินออกว่ามันสิขึ้นหรือสิพระองค์
ผู้ว่าในสติฟื้นขึ้นมาดอกสันเก่า
เสด็จพี
อำนาจมนต์ปอบเป่า เศร้าแล้ว จึงไปพัง ในยาม นี้
ขึ้นบ่ขึ้นขึ้นบ่ขึ้น
เอื้องฟ้า
เสด็จพี
เอื้องฟ้า
ชมม่อมฉันนั่นแหละมันมาเสด็จพี
เอื้องฟ้า
ในที่สุดก็คืนแล้ว
เจ้าไปชมดอกไม้จังไหนเอ๊ะแต่เป็นวายเพิ่งจะกลับมา วรวงศ์
พระเจ้าค่ะ
ท่านน่ะพามาเหสีเราไปจังไหน แล้วเหตุไฉน เจ้าเนี่ยถึงใส่ชุดเป็นกษัตริย์ก็ยังเล่าเช่นนี้
โอ้ย
ฮะ
ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ ข้าพเจ้าได้รับแต่งตั้งจากพระยาคติยะ ให้ขึ้นครองราชย์แทนพระองค์ และนี่ก็คือพระมเหสีของข้าพเจ้าจังได้ละพระเจ้าค่ะพระองค์
เดี๋ยวนี้ขุนวรวงศ์เป็นพญาเมี่ยงบูรพาแล้ว
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
ไอ้โจ
พญาคาเผอ
เรางงไปหมดแล้ว
พระองค์งง
เราจำได้ตั้งแต่ข้าวไปเที่ยวป่าแต่ข้าวนั้นเท่านั้น
แต่ผมส่งบะก้อยเงี้ยสู้เหวยพุ่นน่ะ
แม่ละ
พระองค์เอ้ยบ่ต้องงงดอกขันพระองค์เมียแม่นบ่
แม่ละ
พระองค์เมียพระองค์ก็มอบบ้านมอบเมี่ยงให้ขุนศรีหราชกับพระนางปางทิพย์ครอบครองบ้านครอบครองเมืองแทนเลย
เอาละบัดนี้นั่น ถ้าว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันเป็นความจริง เราเองนะจะยกบ้านยกเมืองให้แก่ขุนเสียนา กับพนางปานทิพย์นั้น เป็นผู้ปกครองบ้านปกครองเมืองแทนเรา
ยินดีด้วยพญาองค์ใหม่
โจเอ้ย
พญาข้ามเผอ
แล้วเราล่ะ จะไปทำอะไรกินไป
พระองค์อ่ะ
แมน
บ่ยากเดี๋ยวผมสิพาไปห้าพาไปเดินสายตีวอลเล่พญา
ไปเดินสายติวะเล่
ว่างเดิมพันไปเลยเฮ้า
ไปกันปะ
โว้ยเนี่ยเพิ่นมากนะ
เว้ย
<laughs> ก่อนสิไปกะล่ำล่าสุดพี่น้องฟังเสือเกินตัวเนาะ
ไปกันปะ
ล่าพี่ล่าน้องเป็นก่อนล่ำเสือเกิน เซิร์นพระองค์หญิง
ปริโยสารมวล สมพ่อควรสิลงก่อน ทินก่อนจำฟ้ามาแล้วละหงใส เดือนพฤกษาชาติใหม่ สบายอุไว้เอ็นลงผู้มาชมลำลานกะอ่อนแห้งอิดลา เดี๋ยวนี้แสงทองขึ้นเป็นวันเมื่อใหม่ใกล้กระตกปีกกาขันกองดอกมวนมา ลากันเนื้อแม่ป่า หน้ายาทั้งหลาย ตาเดือสายข้อแพงหม่อมพนางคนโก ลาเดือสมพานน้อย นางงามผู้มาลำ บ่าวหมอลำสิภาคน้องจะมองกันให้วันไหว คือกับร่องดอกไม้ สิไหลจากสวนหลวงกว้างสิไก่พงไพ่ นกสิไหลไก่ตุง เมโคคุ้งบนฟ้าสักกุณากระเจิดเสิน หนทางไก่ชัวเยินวันนี้สิห้างนี้ ข้อว่าในเมื่อนี้มีงานไม่ต้องไกลกันเธอกับฉันสิไลหนีห่างไปแต่ใกล้แท้ แต่ว่าใจอยู่น้ำตองพันธนังเกี่ยวกาย และเดือหมูหญิงชาย สมพ่อควรสิตาวคง ลงแล้วเรื่องนี้ทาน สมพาน เอ่ย
นี่หนอคนเราเมื่อยามใจเหงาหวังอะไรไม่ได้ มีรักก็ยังนอนแอบอายเขาทำลายหัวใจแหลกราน เราก็คนขี้เหงา อยากทักทายเขาถามถึงเรือนถึงบ้านใจลอยๆบอกถึงความสงสารสงสารคนขี้เหงา เหมือนกัน เขาคนนั้นคนนั้นดูทางสีสันสีหน้าเงาเงาลอแต่หน้าเศร้าเศร้าสีหน้าบ่เบยเคยหักแล้วเสียอักเสียห่วงดวงไอ้ดวงมีบ่นอสักวันได้พบเขาคนนั้นเก็บไปฝันเก็บไปนอนใจสะอาดใจสะอาดไปนอนสงสารที่จะขอนานี้นานี้สงการปีข้างหน้าเสียนเจ้าบ่นอ ใจท้ออาวรณ์นอนเป็น ทุกข์ ไม่เป็นสุขเลยนอพอผิดหวัง อยากเห็นเดอยากเห็นหน้ากันจังจัง อยากจะนั่งคุยด้วยช่วยปลอบใจ ขอเป็นแรงใจให้คนเศร้า ถ้าเลิกเหงาคงดีขึ้นเป็นไหนไหน อยากรู้นักหญิงคนนั้นเป็นใคร ช่างหักใจให้เขาเศร้าระทม ย่ำขมจังไม่ขมเอาหายขมไหลจนหน้าเบิดรอหรือตอนได้น้องเห็นเจ้านางทอไปต่อเพิ่นกระทำหอดย่ำคำกะสินอนเดียวได้เดือนง่ายๆจิตใจสะบันสงสารเด้ผู้ชายคนนั้นจนเก็บไปฝันนะอยากเห็นเจ้า
น้องเป็นสาวถึงข้าวต้องว่าเว อกจะเพไม่มีคู่มาสู่สมแสนโดดเดี่ยวเปลี่ยวใจในอารมณ์มันคืนขมอกต้มทุกที่ว่าโอ้พี่จ๋าใจใดอย่างไรคู่ขอฉันเถิดยอดชูเธอทีจ้า น้องเป็นสาวเปล่าเปลี่ยวเอกา ใครจะมาหาน้องไม่ต้องรอพอใจอายฉันมาเลยพี่สาวหมอลำผู้นี้ ผู้นี้บ่มีคู่อยู่คงไผมักน้องรับรองว่าบ่ผิดหวังหากจริงจังเด้อชายฝ่ายนางบ่มีลม สายลมพัดยอดทิวไผ่ หนาวหัวใจโดดเดี่ยวเอกา ถ้าพี่รักจริงมาหาน้องจะรอพี่ยาอยู่ที่บ้านหนูพานตาหวานฉ่ำฟังลำอย่าลืมง่ายฉันมาเด้อหม่อมอายใช่โพผ้าแพงบ่ได้แรงหาอุ่นกับบุญหลายมากินง่ายน้ำกันจังคอยขึ้นเมื่อป่า
ขอบคุณนะครับน้ำใจที่เห็นมาอะไรไว้ดูต่างหน้า ขอบคุณที่ได้กรุณาผมเป็นคนบ้านป่าได้เข้ามาร้องเพลงได้รวมสวมพวงมาลัยไม่นึกว่าใจได้เป็นคนเก่ง ดีใจได้มาร้องเพลงผมนี่ยังไม่เก่งได้แค่เพียงวอนแฟนคนในแควนท่านเจอเกลือก็ยังถนอมนักร้องนักร้องสงสารน้องไม่มาลุงและป้าได้มาซอยอุดหนุนขอบพระคุณมาลัยใส่ข้อคนรอง ได้มองเจ้าของมาลัยพี่ไม่เคยมีใครเหมือนมาลัยบ้านป่า จากไปเมื่อไรจะกลับมาโอ้ไม่ยอดจำปาได้เอามาของคอน นานมาพอมาเลยบานป่าอิงเพราะว่าดอกซ้อนดอกซ้อนเป็นนางน้องทรงชายคิดฮอดอายย้ำพักผ่อนนอนหลับเอามาเลยนอนทับกราบอีนางบว่างนอง ขอบคุณแฟนจ้ามาลัยถึงจะอยู่แดนไกลหัวใจในห้อง จากไปให้สมใจปองหากสงสารนักร้องผู้ที่คลองมาลัยนอนคืนหนึ่งมาเลยเจ้าอย่าแอวนอนคนเดียวแต่อายเป็นชายสู้ผู้บ่มีทุกเมื่อนี้มีตั้งแต่มาเลยแสนขอเอาแฟนนอนดอมเข้ากล่อมนอน อยู่ในหมวง
หนุ่มหมอลำชอบช้ำละกำเจียนได้นั่งคิดถึงสาวเจ้าเสน่หา เดือน12พี่ต้องนองน้ำตาเจ้าจะไปไม่ลาไม่อาวรเพื่อนคนอื่นเขานั้นมีแฟนเที่ยวพี่คนเดียวนั่งเงาและเศร้ามองหากหมอลำรังเกียจไม่มามองมีชายใหม่ไม่ปองจึงมองเมื่อใกล้กันเยินกันเยินสาวนางเหมือนลืมพี่วาสนาสำเนีย สำเนียได้นอนให้ใส่หมอนจิตสะท้อนนอนนั่งบ่เป็นสุขแสนอาวรณ์ทนทุกข์ได้นั่งเงา โอ้ยเมาบา
ความหาเขานี้มันปนปีปวดหัวหักสาวบนกะมีผัวน่ะเมื่อตามมัวตัวคอย เห็นกันในเฟซจีบกันในไลน์เว้าหลายจนจอยดึกดื่นว่านอนจากน้อยแชทกันบ่อยๆว่าเอ็ดฮอดงานตื่นเช้ามาโอแม่แก้วตาส่งรูปดวงใจบัดว่าอายส่งไปเจ้าก็ยังบานรอเจ้าออนเฟซเบิ่งจุดเขียวๆเจ้าสีใส่งานตีสี่แม่หนูน้องคานจังตอบแชทอายว่ายังคิดถึง โอ้ยนอนางนอนางไม้จะซ่อนอยากนอนนำเป็นครูไม้จะซ่อนอยากนอนนำเป็นครูขั้นว่าบุญทรงอยู่สิมีคู่ดังเขาเห็นลูกเจ้าพูดฟองสดใสความพอใจหากเธอเต็มลอยใจของข่อยคะนึงหาตัวคำกิจคำอ่อนเหนือว่าจ้าเกี่ยวพี่ชาย แสนตกใจจนว่าหน้าไอชาเมื่อพวกของแม่แก้วตาโพดป่าจานายจนซึ้ง ด้วยกลายเป็นสู้อยู่ในหน้าเฟซเป็นอันดับหนึ่งคนแช่จนว่าไปถึงพวกหมู่ของอายมันมาเว้าใส่แม่คนงามหน้าตาแสนดีแต่ใจเธอนั่นสิ คือเหตุกันใด ว่าหวานในเฟซจนอายลงก้นหน้ามนคนไข่ลบหัวมาเว้ากับอายก็เลยกลายเป็นสู้ ใน เฟซ หัวใจก็เลยขี้ขานหัวใจก็เลยขี้ขานลงคำหวานหวานลงทานในเฟซป่าเดนเนตคนแช่เป็นล้านเป็นล้านเฮ้ยเป็นล้านเป็นล้านอยากอายบานเป็นแต่นอคิดมาพอก็คงอับอายแต่เฮาดังหลายบ่อายแล้วแต่เฮาดังหลายบ่อายแล้ว เฮาดังแล้ว แสนตกใจจนว่าหน้าไอชาเมื่อผัวของแม่แก้วตาโพสประจานไอจนซึ้ง เลยกลายเป็นสู้อยู่ในหน้าเฟซเป็นอันดับหนึ่งคนแจ้จนว่าไปถึงพวกหมู่ของอายมันมาเว้าใส่แม่คนงามหน้าตาแสนดีแต่ใจเธอนั่นสิ คือเหตุกันใด ว่าหวานในเฟซจนอายลงคนหน้ามนคนไข่ลบผัวมาเว้ากับอายก็เลยกลายเป็นสู้ ใน เฟซ หัวใจก็เลยขี้ขันหัวใจก็เลยขี้ขันลงคำหวานๆลงคานในเฟซบาดเด็ดคนแช่เป็นล้านเป็นล้านโอ้ยเป็นล้านเป็นล้านอยากอายบานเพิ่นแต่นอคิดมาพอก็คงอับอายแต่เฮาดังหลายปออายแล้วแต่เฮาดังหลายปออายแล้ว เฮาดัง แล้ว
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่